สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะ ฝนตกข้างนอก ผมก็เลย ว่างที่จะทำรถนะทำชักของผมอ่ะ ที่ผม คือปัญหาของผมก็คือตอนนั้นคือ อันนี้นะ โอเค อันนี้ นี่มีที่เมื่อวาน ไม่ได้ทำอ่ะ คือ อันเนี้ย มันใส่ลงไปแล้วอ่ะ มันเลยขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ผมก็เลยทำการตัดตรงนี้ แล้วก็แต่งขอบมัน ตอนนี้ก็ใส่ลงไปได้พอดีแล้ว อันนี้คือพอดีเลยนะ นี่ ผมก็เลย เดี๋ยวว่าจะถ้าหาโอลิงไม่ได้ผมก็จะเอาเทป พันสายไฟอะนะพันรอบรอบกระบอกแล้วก็ลองใส่เข้าไปดูให้แค่ให้มันแน่นนะเพราะว่ามันมีสกรู รูยึดอันเนี้ยรู ฟิตมันแล้วอะ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ใส่ประกอบเข้าไป อันนี้ผมก็ใส่นี้ประกอบลงไป ไข ปั๊บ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  อย่างเงี้ยนะ โอเค แล้วผมก็เอานี้ใส่เข้าไป เอาสปริงเอานี้วาง โอเค อันนี้วางรองแล้วเอาอันนี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมวางทำให้ดู นี่นะครับ ผมว่าอันนี้ใส่ เพราะว่าอันเนี้ยที่ผมต้องตัดให้มันเท่าเพราะว่ามันจะติดบ่าตัวนี้นะ บ่าตัวนี้ ผมเลยต้องตัดให้มันไม่มีที่เหลือ อันนี้ก็ใส่เข้าไป โอ้โอ ตายแล้ว แต่นี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะว่าผมตั้งใจจะเปลี่ยน กระบอกข้างในมันมีของอยู่แต่ผมยังไม่ได้สั่งมา มันจริงๆมัน อันเนี้ยมันแตกแล้วครับ มันนิ่มแล้วแต่แค่ผมอยากให้รถผมมันเตี้ยไปก่อน เดี๋ยว กำลังดูแผนว่าจะใส่ของ S14 เอ้ย S13 แต่เดี๋ยวมันก็มีเป็นที่เป็นกระบอกของมันนะ แต่ผมดูราคาแล้วถ้าได้ชุดเบรกมาด้วย มันใส่ของ S13 ได้อะ ได้ชุดเบรกอีกได้จานเบรก2ชั้นด้วยใหญ่ขึ้นด้วย มันก็ กับราคานะ ผมว่ามันน่าจะคุ้มและอะไหล่มันน่าจะหาง่าย แต่เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่าผม ก็มีชักที่เป็นกระบอกของอันเนี้ย เหมือนกันใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องแปลงอะไรแล้ว เพราะตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วนะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเสร็จละ อันนี้ผมใส่ไปคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปทำที่บ้านอีกทีนึง นี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ผมว่ามันจะมีชุดของ ke72 อ่ะ มันก็ได้ อย่างที่บอกนะ ได้ดุม ได้จานใหญ่ขึ้น ได้แคลิเปอร์มาที่ใหญ่ขึ้น ล้อก็จะยื่นออกมาด้วย เพราะว่า low control arm ของมันเนี่ยจะยาวกว่านะ อันนี้ใส่ไปก่อน ทำใส่เล่นๆไปก่อน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือชักของผมนะครับ อันนี้ก็คือปรับขึ้นปรับลงได้ เตี้ยสูงได้เลย ตามใจชอบ มี number บอกด้วย เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่บอกความสูง เย็นนี้ผมจะกลับบ้านไปทำ แล้วมันจะเป็นยังไง 4 ล้อลงมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชม นะครับ ตอนนี้ผมเลิกงานกลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ ใส่โช้คเข้าไปนะ ที่ทำมา นี่ คืออันนี้ เดี๋ยวจะใส่เข้าไป แต่นี่เดี๋ยวผมรอสีกันสนิมแห้งก่อนเพราะว่าผมเมื่อกี้ผมเพิ่งพ่น ทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีกันสนิมไป นี่ครับ อันนี้ก็ทำแบบนี้ทั้งสี่ล้อ อันนี้ ก็มีอันนี้ก็พ่นไป อันนี้นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรา มาดู
พ่อจ๋า พ่อต้องการนี้อยู่ไหมไอ้ยาวๆนี้
ไม่ใช่แล้วครับเอาไป
โอเคที่ต้องการให้โจทย์แต่นี่
เหรอ
ย่าย่าแบบนั้นด้วย ย่าย่า ย่า ย่า ย่า
ย่าย่าย่า
ย่า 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 ย่าย่า ย่า ย่าย่าย่า ย่า ย่า ไป
เป็นไง ว้าว หน้ายังสูงกว่าหน่อยนะ เดี๋ยวเอาลงอีกสักหน่อย ใช้ได้เลย เดี๋ยวเอาล้อหน้าออก หน่อยนะ อันนี้นะ เตี้ยลงไป ดูนะครับ ข้างหลังนี่ก็ นิ้วครึ่งนะพอดีไม่น่าจะสีเดี๋ยวอาจจะพับซุ้มข้างในนิดหน่อย โดยรวมดูดี ชอบอยู่ เดี๋ยวเอาหน้าลงอีกนิดนึง ใช้ได้เลย โอเคเดี๋ยวปรับข้างหน้าลงหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน เพราะว่าพื้นบ้านนะ มันเอียงลงข้างหลังอ่ะผมรู้ว่าหน้ามันเลยเชิด เดี๋ยวต้องไปหา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขับไปที่อู่ ไปตั้งศูนย์ด้วยแล้วก็วัดระดับอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันปรับง่ายๆยกขึ้นแล้วก็หมุนแค่นั้นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันต่อไป นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการโหลดมา ก็อยู่ในระดับอย่างเงี้ย ตอนนี้ล้อหน้ายังช่วงหน้าไม่เข้าที่แต่ข้างหลังนี่โอเคเลย เป็นไง นี่ อันนี้ไม่ใช่ล้อหน้ามันนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางผมก็เลยถอดล้อมันออกไปเพื่อจะไปเปลี่ยนยางอะนะครับ พอได้ไหมพอได้ไหม นี่นะครับ ก็ทั้งหมดที่ ของในเรื่องของการโหลดนะ ก็จะมี เท่าที่ให้ดูนะว่ามันมีอะไรบ้างขั้นตอนที่ผมทำมันมีอะไรบ้าง ผมต้องแก้ปัญหาอะไรบ้างแล้วผมแก้ปัญหายังไงบ้างนะครับ ก็อาจจะถูกผิดหรือว่าอาจจะ ไม่ถูกต้องตามแบบแผนหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย ก็ขออภัยด้วยแต่มันก็เป็นวิธีของผมที่ผมทำอะนะเผื่อบางทีอาจจะแบบว่ามีใครสนใจอยากลองทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็น เทคนิคของผมในเวลาที่ผมทำรถแต่เรื่องโหลดของผมนี่มันยังไม่จบนะเพราะว่าผมจะแก้ปัญหากับ คู่หน้าก่อนเพราะว่าคู่หลังผมเซ็ตหมดละได้ทั้งคู่หลังผมได้ละ เหลือแค่ล้อหน้านะล้อหน้าที่ตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่ คือไอ้ที่ผมซื้อมา มันใช้ได้ดีแต่ ผม โช้คของผมมันแตกด้วยแหละมันก็เลยแบบเด้งเด้งเด้งผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมอาจจะเอาของ S13 มาใส่ การโหลดรถของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมผมนะครับ บ๊ายบาย